สวัสดีครับ สวัสดีมีความสุขนะครับ พบกันอีกเช่นเคย ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณมาก การที่มี คนดูแล้วก็การที่มีคนกดซับเนี่ย ผมถือว่าเป็นกำลังใจของผม ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ น้อยนิดผมก็ดีใจครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ตอนนี้วันนี้ก็ เวลา บ่ายโมง 10 นาทีของชลบุรีนะครับ ผม จะไปพัทยานะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะมีงานพลุ เป็นงานพลุครับ มีตั้งแต่เมื่อวันที่ 28 เมื่อวานที่ผ่านมาวันนี้วันที่ 29 วันสุดท้ายครับ ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตเต็มตัวแป๊บหนึ่งตอนนี้ คือ กระเป๋าผมอ่ะ มันใส่ของไม่ได้แล้ว กระเป๋าผมอ่ะมันเยอะไป มันเยอะไปครับ มันก็เลยใส่ไม่ได้ ผมก็เลย ว่าจะเปลี่ยนกระเป๋าใหม่ก่อน ครับ เดี๋ยวยังไงก็ ขอบคุณที่รับชม แล้วก็ กดหัวใจและกดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ
The light is fading fast from this old town we got.
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้กระเป๋ามาแล้วนะครับ เป็นกระเป๋า ในราคาไม่แพงครับ ซื้อที่บาจา แต่ยี่ห้อไม่ใช่บาจาหรอกครับ แต่ก็ถือว่าใส่ของได้ครบพอดี ก็เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยครับ ว่างานพลุวันนี้จะมีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมก็ถึง พัทยาแล้วครับ พัทยาเหนือ ผมจะไม่ต้องจอดรถ ที่โลตัสพัทยาเหนือนะครับ เพื่อจะมาเดินดูนะครับ ดู มันเขาไม่ให้รถเข้าเลย จะเป็นต้องเดินเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เดินนะ เดินลงหาด
It's hard to be alive when you're not here. It's hard to be alright when you're not here. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh, oh. Baby, come on now, Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where.
คือช่วงลงไปเนี่ยเขาจะปิดทั้งหาดเลยนะครับ ปิดทั้งถนนเลยทั้งหาดเลย หาดพัทยาเลยก็ได้ว่า บางคนก็นั่งยันเช้าเลยนะครับ ฝั่งมันจะเป็น ริมหาดเลย ตรงข้ามนี่ก็จะเป็นร้านต่างๆของพัทยาที่รู้กันอยู่แล้ว
It's hard to be alive when you're not here. It's hard to be alright when you're not here. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh, oh. Baby, come on now. Let me know where you are before.
เวทีมีโขนแสดงด้วยนะ สังเกตว่าตอนนี้เป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับ คนจะเยอะมากๆ หาดนี่ลงไม่ได้เลย
สำหรับการแสดงพลุในชุดแรกนะคะจะเป็นโชว์จากประเทศอะไรคะ
อันนี้จะเป็นครูชุดแรกนะครับ
เป็นโชว์จากประเทศมาเลเซียครับ พูดถึงเรื่องของสวรรค์บนดินนั่นเองครับผม
คนเยอะมาก
สวรรค์บนดิน
สวรรค์ก็อยู่บนพื้นโลกนี่แหละ เพราะคืนนี้ก็คือพัทยานั่นเองที่เนรมิตท้อง
คนเยอะมากครับ เดินชนกันเลย วัยรุ่นพัทยาเยอะมาก ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ งานยิงพลุ วันที่2มันจะมีอยู่3ประเทศครับมีมาเลเซีย ฟิลิปปินส์แล้วก็ฟินแลนด์แต่ฟินแลนด์ผมไม่ได้ถ่าย หมดนะครับพอถ่ายแป๊บเดียวเพราะผมไม่รู้ว่าฟินแลนด์มายิงทีหลัง จบจากฟินแลนด์ ก็มีอีกหลายชุดอยู่เหมือนกัน แต่มันไม่ไหวครับคนมันค่อนข้างเยอะดูจาก การเดินนะครับโอ้โหคนนี่มันแน่นแน่นมากมากๆเลย ดังนั้นผมก็เลยจะเลือกจอดที่ตรงนี้ครับเพื่อที่จะออกมาได้ง่ายๆโลตัสพญาเหนือเนี่ยครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ก็คือ จบสิ้นไปแล้วสำหรับ งานพลุประจำปี2568แต่ก็ยังมีของ วันปีใหม่ด้วยครับเดี๋ยวยังไงวันปีใหม่ถ้ามีโอกาส จะลองมาถ่ายอีกทีนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงาน ยิงพลุ วันที่ 28 29 ซึ่งมาผมมาวันที่ 29 นะครับ ก็ เป็นงานยิงพลุที่คนเยอะมากๆค่อนข้างเยอะเลยครับ ผมไปนั่งดู2ชุด นั่งชุดแรกของมันมี3ประเทศครับมันมีประเทศมาเลเซีย ฟิลิปปินส์แล้วก็ฟินแลนด์แต่ผมไม่รู้ว่าฟินแลนด์อ่ะมันจะเป็นประเทศที่3ที่เข้ามายิงผมก็เลย กลับไป2ชุดก่อนพอเสร็จ2ชุดผมก็กลับเลยช่วงจังหวะกลับผมก็ ได้ถ่ายฟินแลนด์นะเพราะผมไม่รู้ว่าฟินแลนด์มันยิงด้วย พอฟินแลนด์ยิงเสร็จปุ๊บโอ้สวยสวยมากครับฟินแลนด์ยิงสวยมากผมก็เลยถ่ายได้แป๊บเดียว พอฟินแลนด์จบก็ผมก็กลับช่วงระหว่างเดินกลับโอ้โหคนค่อนข้างเยอะมากผมไม่ไหวจริง เดินแบบมันแออัดด้วยแล้วก็คนเบียด หัวเบียดอะไรผมด้วยโอ้โหไม่ไหวครับนั่นคือส่วนหนึ่งที่ถ่ายมานะแต่ผมเดินเป็นกิโลเลย ค่อนข้างที่จะโอ้โห ถือว่า สุดๆแล้วผมก็เลยหยุดถ่ายคลิปไปตอนนี้ก็ถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์แล้วก็เข้ามากดติดตามผมนะครับ กดติดตามเนี่ยผมถือว่าเป็นกำลังใจในการทำงานของผมนะครับอย่างน้อยก็ รบกวนถ้าได้เห็นคลิปนี้รบกวน กดติดตามก็ได้ครับไม่ต้องถึงขนาดกดไลค์ให้ผมขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ ผมจะตั้งใจทำคลิปต่อไปแล้วก็จะพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเจอกัน
Do you know when it called love?